อัปเดตอาการบาดเจ็บนักเตะลิเวอร์พูลสุดช้ำต้องเข้ารับการผ่าตัด1ราย และพักยาวถึงปีหน้าอีก1ราย ป๊อบไลเดเอผู้ช่วยผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายที่พวกเขาจะพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในคืนวันพุธที่ 20 ต่อเช้าวันพฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคม 2566 เวลา 2:40 น.ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 และเว็บไซต์ thairath.co.th/tv/live ประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นอันดับแรกก็คืออาการบาดเจ็บของลิเวอร์พูล โดยมือขวาของเยอร์เกนคล็อปได้อัปเดตไว้ว่า ไรอันกราเฟนแบมิฟินชาวดัตช์ที่ได้รับบาดเจ็บในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนต้องโดนเปลี่ยนตัวออกนั้น อาการไม่หนักเท่าที่คิดไว้ตอนแรก และสามารถลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมก่อนเกมกับขุนค้อนได้ ส่วนในรายของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่บาดเจ็บไปก่อนหน้าแม้จะฟื้นตัวได้ดี แต่กว่าจะกลับมาลงสนามได้อาจต้องรอถึงเดือนมกราคมเลยทีเดียว ด้านดิโอโกโชตานั้น เริ่มกลับมาฝึกซ้อมกับลูกฟุตบอลได้แล้ว แต่ทีมจะไม่รีบร้อนเข็นเขาลงสนาม เนื่องจากอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริง กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง นั้นต้องระมัดระวังการเจ็บซ้ำเป็นพิเศษที่น่ากังวลที่สุดก็คือเบนโดคริมเส้นดาวรุ่งวัย 18 กะรัต ที่มีอาการหมอนรองกระดูกข้อเข่าด้านนอกฉีกขาด ถือว่าเป็นการบาดเจ็บขั้นรุนแรง และต้องเข้ารับการผ่าตัดซึ่งไรเดเอก็ได้กล่าวไว้ว่าเราจะให้เวลาเขาพักฟื้น และรอเขากลับมาลงสนามอีกครั้ง